ครับสวัสดีครับผมโอ๊ค Wongphai ครับ
สวัสดีครับบ่าวแบมบูครับ
ครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับกับรายการแบมบูอลูมิไลท์นะครับ เรายังอยู่กันที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นก็ต้องมา ขอความรู้จากกูรูไผ่ภาคใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ประดับโชว์ใบอีกตัวหนึ่ง
ประดับสวยมาก
ซึ่งเป็นไผ่ที่มีพื้นถิ่นทางภาคใต้ไหมครับพี่บ่าวครับ
เป็นไผ่พื้นถิ่นภาคใต้นะครับอยู่ในตระกูลไทเทนตะกัวนะครับ
ตัวนี้คือไผ่อะไรครับพี่
ตัวนี้คือไผ่ด่างบ๊ะจ่างนะครับในทางวงการไผ่เขาเรียกว่าด่างบ๊ะจ่างก็คือไผ่แนะนะครับหรือไผ่ด้ามพร้าที่คนใต้เรียกนะครับ
มันหายากไหมครับพี่ไผ่ด้านพ้าเนี่ย
ด้ามพร้ามีทั่วไปนะครับตั้งแต่ปลายประจวบนะครับ
เนอะตัวนี้เป็นไผ่แนะ
แนะ
ใบด่าง
ใบด่างครับ
มันเข้ามาในตลาดสายพันธุ์ไผ่นานหรือยังครับพี่ตัวนี้
โอ้น่าจะเกือบ20 ปีนะครับ
โอ้ผมเองก็ไม่ทันเหมือนกันไม่รู้
10 กว่าปีนะครับ เรา
พี่บ่าวพอจะทราบไหมว่าต้นกำเนิดนี้มาจากใครเป็นผู้ค้นเจอสายพันธุ์
คืออย่างนี้นะครับคือบอกตรงเลยว่าที่มายังไม่มีความชัดเจนว่ามาจากใครใครเป็นคนเจอแต่ว่าถ้าใครรู้เนี่ยก็อยากจะ
มาช่วยบอกเราหน่อยเราจะได้แบ่งปันในสิ่งที่ถูกต้องว่า
ว่า
คนคนนี้เป็นคนที่ พบสายพันธุ์ขึ้นมา ตัวนี้จุดเด่นความด่างของใบเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ลักษณะเด่นเลยก็คือถ้าสังเกตก็คือก็จะมี ด่างขาวเนี่ยอยู่ตรงขอบหมดเลยนะครับทุกใบ
อ๋อ
ส่วนลายเขียวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีเป็นเส้นเดียวบ้าง ขาวใหญ่ใช่ไหมครับเขียวเขียวเส้นเดียวกับเป็นกึ่งบาร์โค้ด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อคือตรงขอบจะเป็นสี ขาวตรงขอบเป็นสีขาวแน่ๆ
ครับ
แต่ตรงกลางๆอาจจะมีเขียวสลับแซมๆบ้าง
ใช่ครับ
แต่ตรงกลางจะเป็นแถบเขียวสลับแซมๆ
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้ต้องถือว่าเป็นการด่างแบบที่ มีรูปแบบเนาะไม่ได้ด่างมั่ว
มีรูปแบบ ครับ
เพราะฉะนั้นการใบที่ด่างแบบเนี้ย จะหายากกว่า ที่มันด่างแบบ เปรอะๆนะครับเป็นการด่างแบบมีแพทเทิร์น
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรียกว่าเราเล่นภาษาไม้ด่างไอการด่างแบบนี้มันจะหายากสักนิดนึง นะครับ
แล้วที่สำคัญคือนิ่งนะครับแล้วก็100%นะครับด่างทุกใบ100%ครับทุกใบ100%
เอาแบบ ไม่ใช่ไผ่ประดับก่อนเขาใช้งานอะไรบ้างครับทางใต้
เขาก็เอาใบนะครับเนี่ยใบเนี่ยประดับจานอาหารได้
อ๋อแล้วที่ห่อบ๊ะจ่างกันใช่ไผ่นี้ไหมครับ
ที่ออกประจางก็คือไผ่นี้นะครับไผ่นี้แล้วก็เป็นตัวเขียว
ไผ่นี้ แล้วเอาตัวด่างไปห่อบ๊ะจ่างดีไหมครับ
ดีเลยครับโอ้โหเป็นไฮโซเลย
ไฮโซเลยนะฮะ <laughs> ครับอ๋อ
ห่อประจ่างได้กีจางนะครับขนมจัง คนใต้เรียกขนมจังก็คนจีนเรียกกีจางก็ได้เหมือนกัน
อ๋อแต่ลำไม้เนี่ยมันอ๋อถ้าที่ผมสังเกตที่เขาว่ารกคือมันแตกกิ่งเตี้ยๆเยอะเนาะ
กิ่งตั้งแต่เข่าเลยครับเนี่ยตั้งแต่หัวเข่า
อ่าฮะมันแตกกิ่งข้างล่างๆเยอะนะครับ
ข้างล่างเยอะ
เพราะมันดูลำมันด่างด้วยนี่ครับใช่ไหมฮะ
อ๋อมีลำด่างด้วยครับ
อ๋อแต่ตัวบ๊ะจ่างนี่ลำเขาด่างด้วยนะครับ
โคนลายนะครับโคนลาย ก็คือช่วงโคนจะมีลายนะครับ สีขาวสีเขียวนะครับขาวสลับเขียว
แล้วเรื่องของ ไม้นี่ผมดูแล้วคงจะตัดมาใช้งานยากสักหน่อยเพราะว่ามันแต่เนื้อไม้มันตันแหละแต่ว่ามันตัดมาใช้งานยากเพราะกิ่งมันเยอะ
ก็ คนใต้สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ไม้ลำของไผ่แนะเนี่ย ในการทำด้ามพลาด้ามจอบด้ามเสียมอะไรพวกนี้ครับ ก็คือหนาครับ
ก็แสดงว่าจริงๆมันก็ใหญ่ทำด้ามเสียมด้ามอะไร
หนามาก ได้ครับ มันจะใหญ่กว่านี้ได้อีกอันนี้เพิ่งปลูกก็ประมาณสัก
อ๋อ
7-8 ปี
อ่าฮะ
ถ้าได้รับการแต่งกอที่ดีก็จะมีลำใหญ่ๆออกมาสักอีกสัก อันตรงนี้ก็คือนิ้วหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ได้ถึงนิ้วครึ่งถึง2 นิ้วครับ
นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วอ้อทำด้ามจอบด้ามเสียมได้นะครับ
ใช่ครับ พอดีเลยครับ
ก็คือไม้แข็งแรงนั่นแหละ
ครับ
ครับแล้วก็หาง่ายๆพบได้ตามข้างทางทั่วไป
ใช่ครับ
แต่ใบด่างอย่างนี้คงจะไม่ได้พบได้ตามข้างทางทั่วไปเนาะ
หน่อ คนใต้เนี่ยถ้าเกิดว่าถามว่า มันเป็นฤดูของมันที่ออกหน่อในช่วงนี้เลยช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ย
ร้อนๆอ่ะ
เขาจะมีหน่อแล้วคนใต้ก็จะไปหาแย่งกันเลยนะ
แย่งกันเลยเหรอ
เป็นไผ่ที่แย่งกันเลยครับ
เดี๋ยวก่อนมันมีข้างทางเต็มไปหมดยังแย่งกันอีกเหรอ
แย่งครับเพราะว่า ตอนนี้ต้องแย่งเพราะเมื่อก่อนเต็มไม่ต้องแย่งแต่ตอนนี้มีการไถออกดันออกหมด
อ๋อ โหแล้วพวกเวลาเขาทำถนนเขาถ่ายทิ้งหมดนะ
ไถทิ้งหมด
ครับ
ทีนี้มันเหลือน้อยพอเหลือน้อยก็ต้องแย่งกันเขาก็ต้องรู้ว่าคนที่จะได้คือต้องรู้ว่าช่วงนี้มันออกแล้ว
อ๋อ เอาแสดงว่ามันอร่อยสิ
โอ้โห มันจะขมมากนะแต่ว่าเรามาต้มสักน้ำสองน้ำเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นหน่อไม้
อ้าว แสดงว่าการจะเป็นกูรูไผ่นี่ ต้องคุณต้องชีวิตคุณต้องกินหน่อไม้ด้วย
ใช่
<laughs> คุณจะใช้ลำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ส่วนเมนูที่เขาคนใต้นิยมนะก็คือเอามาขวานแบบเป็นเหมือน ดอกไม้อะแล้วก็ต้มกะทิกุ้งสด
โอ้นึกภาพไม่ออกเลย
เป็น
ต้อง วันหลังต้องให้พี่บ่าวถ่ายทอดวิทยายุทธให้หน่อยละ
แว่นแล้วก็ ครับแกงส้มก็อร่อยครับ
อ๋อ แต่ก็ไม่มีใครปลูกเนาะ
เอาอันนี้เสริมหน่อยนะครับหน่อของเจ้าไผ่ไผ่แนะเนี่ย
อ่าฮะ
ที่อำเภอเหนือคลองนะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นส่งออกเลยจริงเป็นจริงเป็นจังเลยเพราะมีขึ้นตามธรรมชาติเยอะมากแล้วก็มันมีออเดอร์หนึ่งมาจากมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็ เขาก็สั่งเป็นให้อัดปีอัดสุญญากาศอะต้ม
เหมือนไผ่ลวก
เอาหน่อไม้เนี่ยต้มใช่
เหมือนไผ่ลวกต้มปี๊บอ่า
ต้มปี๊บแล้วอัดสุญญากาศแล้วก็ส่ง
อ่า
กิโล50ครับ
โอ้
และส่งมาหลายปีแล้วด้วยครับ
โอ้
4-5 ปีแล้ว
โอ้แสดงว่าอารมณ์มันต้องมีความคล้ายๆไผ่ลวกแหละ
ครับ
อ๋อ
ใช่คล้ายไผ่ไร่
อ๋ออ๋อ
ไผ่ไร่
ถ้าไผ่ไร่ได้เพราะว่ามันตระกูลเดียวกับไผ่ไร่
ใช่คล้ายไผ่ไร่
ต้องกรอบกลมๆแล้วหวาน
ถูก
พอต้มแล้วหวาน
ใช่
โอเคโอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนอกจากเรื่องไผ่ประดับแล้วโอ้โหไผ่แต่ต้องวันหลังผมกลับบ้านผมต้องหาโอกาสมาลองชิมละตัวนี้
ครับครับ
แต่ที่ Wongphai ก็มีปลูกติดอยู่ครับ จะได้เอาหน่อมาลองชิมดูว่าเหมือนไผ่ไร่จริงไหม นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่บ่าวมากนะครับที่มาให้ความรู้อ่ะ มีอีกอย่างหนึ่ง ที่อยากถาม มีวิธีอื่นไหมที่จะดูว่าเป็นไผ่แนะ
อ๋อก็ ง่ายๆเลยมันต่ำเนาะเราก็เอาใบดึงกิ่งลงมาเลยครับ
ครับ
ดึงกิ่งลงมาเลย เขาจะมีช่อใบนะครับตรงนี้เขาเรียกช่อใบ ช่อใบเขาจะคล้ายๆกับเป็นเหมือนเล็บมโนรานะ
อื
<laughs> คล้ายๆเป็นมี
ม
เขาเรียกอะไร
พูดแต่ว่ามัน พูดถึงที่คล้ายๆแบบนี้นอกจากไผ่แนะก็มีไผ่ติง แต่ไม่เหมือนอย่างนี้ทีเดียว
อ๋อ ใช่ไผ่ติงเขาจะประมาณว่าป้านๆแล้วก็มีเป็นพันเลื่อยหยัก
มันจะไม่โค้งเป็นเล็บมโนราแบบนี้
ๆมันจะไม่โค้งยาวมันแค่ครึ่งหนึ่งฮะครึ่งหนึ่ง
ต้องให้กล้อง แหม มันเหมือนปลายเล็บมโนราจริงๆ
อ่า
ตรงนี้มันเรียกลักษณะของ ช่อใบและตรงเนี้ย
ช่อใบ
มันเป็น กาบหูใบอ่ะเป็นลักษณะคล้ายๆหูใบอ่ะแต่มัน ถ้าเป็นพวกคุมร่องมันจะเป็นคล้ายๆใบหูออกมาเนาะ
ยาวมาก ใบหูแล้วมีขนแบบกระจาย
แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนเล็บเลย
เป็นเหมือนเล็บมโนรา
อ่า คือเรียกว่าเล็บมโนราแล้วกันเพราะมันทางใต้โอเคลักษณะของช่อใบ
ใช่ครับ
จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับเล็บมโนรานะครับนั่นคือไผ่แนะครับผม
โอเค
วิธีสังเกตโอเคครับขอบคุณพี่บ่าวมากเลยครับผม
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ